เรื่องลุงป้อมไม่เข้าประชุมสภา ก็กลายเป็นเรื่องที่ถูกร้องเรียนนะครับถูกจับตาอยู่ในขณะนี้ ลุงป้อมไม่ได้เข้าประชุมสภาไม่ได้ไปโหวตเรื่องสำคัญสำคัญ มานานมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีตั้งแต่โหวตคุณเศรษฐาก็ไม่ไปโหวตโหวตคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกก็ไม่ไปโหวต แน่นอนที่สุดครับ ก็เลยมีการไปร้องเรียนนะฮะ ร้องเรียนว่ายังไงครับร้องเรียนว่า ลุงป้อมนะฮะไม่ได้เข้าประชุมสภา น่าจะไม่สามารถเป็นสสต่อไปได้ คราวนี้ลองมาดูกันนะครับว่า ลุงป้อมนั้นไม่ได้เข้าประชุมสภาไม่ได้ลงมติไปกี่ครั้ง ลุงป้อมไม่ได้ลงมติ ในการประชุมนัดสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับทั้งหมดสิบหกครั้งเนี่ยลุงป้อมไม่ได้ลงมติสิบสามครั้งนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าการที่ลุงป้อมไม่ไปลงมติก็แสดงว่าลุงป้อมไม่ได้เข้าไปประชุมสภา คราวนี้เรื่องการ เข้าประชุมสภาหรือไม่ประชุมสภาเนี่ยหรือขาดการประชุมสภาเนี่ยกฎหมายว่าไว้ยังไงครับ รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งศูนย์หนึ่งบัญญัติว่าหากสสขาดประชุมเกินหนึ่งในสี่ของจำนวนวันประชุม โดยไม่ได้รับอนุญาตจากประธานสภาต้องพ้นจากตำแหน่งสส แต่ส่วนมากแล้วสสทำยังไงกันครับสสที่ไม่ได้เข้าประชุมสภาเนี่ย ก็จะยื่นใบลา และส่วนมากประธานสภาก็จะอนุญาตใบลานั้นๆใบลาก็สามารถ ส่งล่วงหน้าก็ได้สมมุติว่าเราป่วยและรู้ตัวล่วงหน้า ก็สามารถส่งใบลาล่วงหน้าได้แต่สมมุติว่ากรณีที่ คุณไม่รู้ตัวล่วงหน้ากระทันหันส่งใบลาไม่ทันกำลังจะออกจากบ้านไปประชุมสภาเกิดท้องเสียขึ้นมาอย่างรุนแรง วันใดก็ตามที่ไปประชุมสภาก็ส่งใบลาย้อนหลังได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีปฏิบัติและที่สำคัญที่สุด ก็ยังมีอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งผู้คนทั่วไปไม่ค่อยได้ทราบกันก็คือสสบางท่านเนี่ยไปถึงห้องประชุมสภาแล้วเนี่ยนะครับก่อนเข้าประชุมสภาบางทีไม่ได้ไปลงชื่อ นะจนกระทั่งการประชุมสภาเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยกลับบ้านก็ยังไม่ได้ลงชื่อว่ามาประชุมสภาแต่ตัวเองนั้นอยู่ประชุมสภาทั้งวัน ไม่ได้ลงชื่อ การไม่ลงชื่อก็เท่าว่าขาดการประชุมสภาถูกต้องไหมครับเพราะเขาจะดูว่าคุณมาลงชื่อประชุมหรือไม่ นะวิธีแก้ปัญหานี้สำหรับคนที่ไปประชุมสภาเนี่ย นะฮะ ก็คือ คุณก็สามารถนะครับทำหนังสือยื่นต่อประธานสภาว่า วันนี้คุณมาประชุมสภาโดยให้สสในสภาเนี่ยลงชื่อรับรองผมไม่แน่ใจว่าสองคนหรือสี่คนรับรองว่าเห็นคุณเนี่ยมาประชุมสภา อันนี้กฎไม่ต้องส่งใบลานะครับเพราะคุณมาประชุมสภา ซึ่ง หลายครั้งคนที่มาประชุมสภาเนี่ย ก็จะมีการลงมติซึ่งส่วนมากเนี่ยการประชุมสภาเกือบทุกวันเกือบทุกครั้งที่ต้องมีการลงมติเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่แล้ว นะครับลงมติในการพิจารณากฎหมายบ้างลงมติในการพิจารณายติบ้างหรือลงมติอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถแสดงให้เห็นได้ว่าคุณมาประชุมสภา เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วเนี่ยสสโดยทั่วไปก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง ขาดการประชุมสภาเกินกว่าที่รัฐธรรมนูญกำหนดเพราะสสส่วนมากก็จะส่ง ใบลา ก่อนประชุมสภาถ้ารู้ตัวว่าจะลาหรือส่งย้อนหลังก็ได้ในกรณีที่เจ็บป่วยกระทันหัน แต่ปัญหาของลุงป้อมจะอยู่ตรงนี้ครับ ปรากฏว่ามันมีข้อบังคับ เขาเรียกว่าข้อบังคับประมวลจริยธรรมของสภากำหนดว่าสสต้องอุทิศเวลาประชุมสภาและไม่ขาดประชุมสภา โดยไม่มีเหตุจำเป็นเว้นแต่เจ็บป่วยหรือมีเหตุสุดวิสัยจริงๆตรงนี้แหละครับว่าจะต้องมาพิสูจน์กัน นะครับว่า ลุงป้อมนั้นจะมีปัญหาเรื่องจริยธรรมตามข้อบังคับจริยธรรมประมวลจริยธรรมของสภาหรือไม่ นะครับลุงป้อม อุทิศเวลาหรือไม่ในการประชุมสภา นะฮะ และการขาดประชุมสภาของลุงป้อมนั้นมีเหตุจำเป็นหรือไม่นะครับ เจ็บป่วยจริงแค่ไหนยังไงมีเหตุสุดวิสัยจริงๆแค่ไหนยังไง ซึ่งทำให้ไม่สามารถมาประชุมสภาได้นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าไม่มีการตรวจสอบจริงๆกันอย่างครั้งนี้ที่ มีคนจำนวนไม่น้อยกำลังรุมเข้าไปตรวจสอบลุงป้อมอยู่ในขณะนี้เนี่ย เราก็มักจะถือว่าเป็นความรับผิดชอบของสสท่านนั้นๆนะครับถ้าไม่ไปประชุมสภาก็ส่งใบลา นะก็ถึงถือว่าเป็นการ ให้เกียรตินะครับ และก็ ยอมรับความรับผิดชอบของสสท่านนั้นว่า เป็นไปตามที่ส่งใบลาจริงๆนะครับและประธานสภาก็อนุมัติแต่คราวนี้กรณีของลุงป้อม จะขัดข้อบังคับประมวลจริยธรรมของสภาหรือไม่ เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามดูกันต่อไปครับ